สวัสดีครับก็พบกับ บอนสีคนบ้าบอนนี่นะวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง บอนหูช้างด่างขาวนะครับบอนที่มีกระแสในตอนนี้ที่มีมูลค่ามากที่สุด ที่ ซื้อขายกันนะครับ จะเป็นยังไงครับ รถโตโยต้ารุ่น เวลไฟ ราคาเกือบ2 ล้าน 3 ล้านนะครับ มาแลกครับแค่ต้นบอนนะครับต้นบอนหูช้างด่างขาวนะครับเป็นไปได้ไหมเป็นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าใคร ไม่เชื่อก็ไปติดตามข่าวได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับไม่ใช่เรื่องกระแสนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต้น หูช้างด่างขาวเป็นยังไงนะครับมาดูนะมันจะมีหูช้างด่างขาวนะครับแล้วก็หูช้างด่าง เหลืองนะครับที่ราคาประมาณเดียวกันครับแล้วก็ ราคาก็จะ อีกประมาณเดียวกันนะครับจะเป็นต้นไม้ที่ ดู มีลูกแล้วก็ มีไหลออกมานะครับ เพื่อจะให้ทุกคนไปดูนะครับแล้วเรามีลูกครับทั้งด่างขาวด่างเหลืองครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไปดูเลยครับเพื่อแถวบ้านมีนะครับ คนแก่คนเฒ่าที่ปลูกอยู่แถวบ้านอาจจะมีเราอาจจะไปเดินไปเจอได้นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเศรษฐี ในข้าม คืนไปเลยนะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับ คนแก่แถวบ้านเราปลูกไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่รู้นะครับ หรือเราเคยเจอตั้ง เห็นไหมล่ะเราเจอบ่อยอยู่ข้างทางมันต้นแบบนี้นะ เราไม่ได้สังเกตหรือว่าคนแก่ ปลูกอยู่บ้านนั้น ให้ทุกคนท่านผู้ชมที่ ชมนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วเราจะไป ทัวร์ตามหมู่บ้านดูนะครับเผื่อหมู่บ้านไหนมี จะเป็นเศรษฐีหรือว่าคนรวยเลยนะครับ แล้วก็ อันที่เขาไปแลกที่มีกระแสกันนะครับแลกก็แลกกับต้น หูช้างด่างขาวครับเป็นต้นใหญ่หนึ่งต้นครับ ต้นใหญ่หนึ่งต้นแล้วก็ต้นเล็กๆนะ อีก4ต้นนะครับเป็นแบบเป็นครอบครัวเลยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกมันนะครับพร้อมไปปลูกนะครับอีก ไข่ อีก21ฟองนะครับพร้อมไปปลูกเลยนะครับก็ตามราคาก็สมเหตุสมผลนะครับก็ สามารถไปศึกษาได้นะครับมันจะมีด่าง หูช้างด่างขาวหูช้างด่างเหลืองนะครับก็ เป็นหน้าที่สนใจเผื่อเราเดินไปเจอตาม หมู่บ้าน เดินไปตามไปเจอแบบ บ่ได้สังเกตหรือว่าคนผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าแถวบ้านปลูกนะ แบบว่าเฮาบ่ฮู้นะ เราไม่รู้แล้วก็ไป โอเค เอ้า แบบนี้คือเขาออกข่าวแท้ แบบนี้คือในช่องของอันคนบ้าบอนของโอคนบ้าบอนแท้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็หรือว่าคอมเมนต์เอามาถามได้นะครับ ว่ามันใช่ไหม เผื่อคุณจะรวย รวยเลยแหละครับ <laughs> ก็มีตังค์ใช้นะครับ ถ้าเรามีพร้อมขายนะครับ แล้วตลาดใหญ่มากครับ ถ้ามีคนขาย คนซื้ออีกเพียบเลยครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข่าวมาให้ หรือว่าไปตีราคามาให้นะครับ ว่าตอนนี้ต้นบอนหรือต้นไม้เป็นราคาเท่าไหร่แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องโอคนบ้าบอนหรือว่าบอนสีคนบ้าบอนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย